คลิปนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันของการใช้งานแอป Wealth CONNEX ซึ่งเราเรียกฟังก์ชันนี้ว่าการเชื่อมต่อผ่านเมนูที่ชื่อว่า Solution กัน
แอป Wealth CONNEX เชื่อมต่ออะไรได้บ้างคะ
โดยคอนเซปต์ของการเชื่อมต่อมันเป็นเสมือนสาขาที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต อันดับแรกเลยนะก็คือผู้แนะนำการลงทุน เวลาคุณอยากไปเจอผู้แนะนำการลงทุนคุณจะสอบถามเกี่ยวกับว่าเฮ้ยจะซื้อหุ้นตัวไหนดีหุ้นตัวนี้ดีไหมหรือจะซื้อหุ้นต่างประเทศดีไหมมาใช้งานแอป Wealth CONNEX เนี่ยสอบถามข้อมูลไปถึงผู้แนะนำการลงทุนของคุณได้ หรือหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของคุณเนี่ยมีสิทธิประโยชน์ มีการเพิ่มทุนมีการใช้ warrant ทั้งหมดก็สามารถสอบถามข้อมูลหุ้นที่อยู่ในพอร์ตได้เช่นเดียวกันผ่านผู้แนะนำการลงทุน เสมือนคุณไปติดต่อผู้แนะนำการลงทุนที่สาขา ซึ่งนอกจากนี้นะยังมีเรื่องของการเปิดบัญชีด้วย
แล้วเปิดบัญชีแทนกันไปสาขาได้เลยเหรอคะ
อ่ะถ้าเกิดคุณไปสาขาใช่ไหมก็ต้องไปเซ็นเอกสารแนบหลักฐานทั้งหมดเสียเวลานะครับในการไปติดต่อการเดินทาง แต่ถ้าเกิดใช้แอปพลิเคชัน Wealth CONNEX ของเราอันดับแรกเลยนะอยากสมัครเปิดบัญชีระบบออมหุ้นอัตโนมัติก็สามารถคลิกเปิดบนนี้ได้เลย หรือจะเปิดบัญชีหุ้นต่างประเทศก็สามารถคลิกเปิดได้เช่นเดียวกัน เปิดบัญชีเขาเรียกว่า Derivative นะครับหรือ ที เอฟ อี ซี ก็คลิกเปิดผ่านตรงนี้ได้ทั้งหมด ซึ่งในอนาคตเนี่ยทีมงานก็จะมีการพัฒนาการใช้แบบฟอร์มต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ภายใต้แอป Wealth CONNEX ของเราและอีกหนึ่งเมนูสำหรับการเชื่อมต่อกับหลักทรัพย์บัวหลวงผ่านแอปพลิเคชัน Wealth CONNEX ของเราก็คือเมนูที่ชื่อว่า Support Support เนี่ยก็จะเป็นการติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า เช่น สมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องการฝากถอนเงิน สอบถามว่าเงินเข้าหรือยังก็สามารถไปคลิกในหัวข้อของการสอบถามข้อมูลได้ หรืออยากแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ปกติคุณต้องไปสาขาใช่ไหมเซ็นเอกสารแก้ไขข้อมูลส่วนตัว แต่คุณสามารถแจ้งแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารที่ผูกไว้อีเมลเบอร์โทรก็มาแจ้งผ่านทีมงานผ่านแอปพลิเคชัน Wealth CONNEX ของเราได้ หรือใครเปิดบัญชีทิ้งไว้อยากสอบถามข้อมูลว่าขั้นตอนตัวนี้ถึงไหนแล้วก็สามารถมาคลิกในเมนูหัวข้อของการเปิดบัญชีได้ ที่สำคัญเวลาทุกท่าน request ให้ฝ่ายบริการลูกค้าเนี่ยคอยแก้ไขปัญหาให้ทุกท่านแล้ว ยังสามารถไปตรวจสอบสถานะของการแก้ไขได้ด้วยนะ ว่าสิ่งที่ทุกท่าน request ไปไม่ว่าจะเป็นแก้ไขบัญชีธนาคาร แก้ไขข้อมูลส่วนตัว หรือแก้ไขข้อมูลอื่นๆ ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วหรือยังก็ผ่านเมนูที่ชื่อว่า My Case ที่สำคัญในฟังก์ชันของการ support เนี่ยมีเรื่องแต้มสะสมของการลงทุนด้วยเราเรียกว่า iPoint
แล้ว iPoint คืออะไรใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
iPoint ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเมนู Support ก็จะเป็นแต้มสะสมจากการลงทุน ทุกๆการซื้อขายเนี่ยก็จะมีการคำนวณออกมาเป็น point เอาไว้ทุกท่านไว้แลกของรางวัล ซึ่งแต่ก่อนทุกท่านก็ต้องไปเซ็นเอกสารนะ แต่ปัจจุบันสามารถใช้แอป Wealth CONNEX ของเราผ่านเมนู Support คลิกแลกของรางวัลเนี่ยผ่านระบบออนไลน์ได้เลย เพราะฉะนั้นของรางวัลก็จะถูกส่งไปให้ทุกท่านเนี่ยไปที่ที่บ้านนะครับผ่านทางไปรษณีย์ก็จะง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ไปอยู่ในโลกออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Wealth CONNEX จะเห็นได้ว่าแอป Wealth CONNEX ของเราเนี่ยเป็นเสมือนสาขาที่อยู่บนโลกออนไลน์ของหลักทรัพย์บัวหลวง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับหรือลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงทุกคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน iOS และก็ Android ไปโหลดกันได้เลย